เหมือนคนหลงตัวเองว่าดีอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้แก้ไขก็จะคนอื่นก็จะไม่ดีไง ถ้าเราเห็นตัวเองว่าตัวเองไม่ค่อยดีเราก็จะรู้สึกตัวอยู่เห็นไหมเราก็จะ ไม่ได้ไปว่าคนอื่นเนาะเห็นไหมมันจะความรู้สึกตัวมันจะต่างกันเนาะการพนันเนี่ยเขาเรียกว่าอบายมุขเห็นไหมเหมือนกินเหล้าอันเนี้ยเรียกว่าอบายมุขอบายหมายถึงเสื่อมมุขแปลว่าประตูเราเข้าไปสู่ประตูแห่งความเสื่อมนี่นะเมื่อเราเห็นโทษเห็นภัยเราก็ตั้งใจละนะตั้งใจละก็หมายถึงไม่ไปทำสิ่งนั้นนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น เหมือนหลวงตาเนี่ยก็เคย เล่นการพนันเล่นอะไรกูเล่นมาหมดทุกอย่างน่ะกูไม่เล่นแต่งิ้วนั่นแหละขี้เกียจแต่งหน้าเนาะ กูก็ละได้เห็นไหมเพราะว่ากูไม่ทำก็คือละนั่นแหละเห็นไหม พูดกูถึงเรื่องหลวงตาเนี่ยเป็นศูนย์รวมเนี่ยกูทำมาทุกอย่างแล้วล่ะ นะ จะบอกให้เนาะไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนะส่วนมากจะทำแต่เรื่องไม่ดีตั้งแต่เล็กจนโตนะ แต่ว่าเรามองไปสู่หัวใจเรา เราไม่ได้มีคนเป็นคนไม่ดีนี่หว่าเห็นไหมเรามีจิตใจมีแต่อยากให้มีอยากสละคนอื่นนะเห็นไหม เราก็ต้องมองกลับมาดูละสิ่งไหนไม่ดีเราก็แก้ไขซะปิดซะ เห็นไหม ตรงไหนมันรั่วก็ปิดซะเห็นไหมเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราเนาะ อย่าหลงตัวเองนะอย่าลุ่มหลงในความรู้ของตัวเองอะรู้ว่าหลงเนี่ยเห็นไหมมันเป็นสตินะ ถ้าหลงว่ารู้เนี่ยโอ้ยแก้ไม่ได้แล้วเห็นไหม